รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับน้องๆนะครับพบกับรายการภาษาไทยใครก็ได้นะครับ รายการภาษาไทยอารมณ์ดีนะครับและก็มีความรู้นะครับกับครูวิติคมสันอุ่นเจริญครับนะสำหรับวันนี้ครับน้องๆจ๋านะครับครูวิติเตรียมสาระดีๆอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับลักษณะทักษะการใช้ภาษาไทยนะครับดูซิว่าวันนี้เราจะเป็นเรื่องอะไรนะครับน้องเตรียมพร้อมก่อนเลยนะครับ บอกเลยว่าเรื่องวันนี้นะครับมีความสำคัญไม่แพ้กับตอนก่อนๆเลยนะครับเป็นทักษะสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะครับให้เราสื่อสารภาษาไทยนะครับในการดำเนินชีวิตหรือใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปดูกันซิว่าตอนนี้คือตอนอะไรกันเอ่ยนะครับน้องๆจ๋านะครับสำหรับสาระในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการจับประเด็นนะครับการจับประเด็นจับใจความนะครับในครั้งก่อนเนี่ยนะครับเรารู้แล้วว่าการฟังนะครับการดูเนี่ยนะครับเราสามารถแยกข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็แยกความคิดเห็นออกแล้ว แต่ครั้งนี้ครับแตกต่างนิดนึงจ้านะครับเนื้อหาเนื้อความสารหรือว่าสื่อต่างๆ ที่เราเสพมาเนี่ยนะครับจากการฟังเนี่ยนะครับจากการรับชมรับดูมาเนี่ยเราจะเข้าใจแก่นแท้ เข้าใจสาระสำคัญแท้ๆของเขาหรือเปล่าอันนี้สำคัญไม่แพ้กันเนาะนะครับเหมือนถ้าเกิดแบบเราไปคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับหรือคุยกับผู้ใหญ่นะใครก็ตามที่เรามีโอกาสได้ไปสนทนาด้วยนะครับในฝั่งของเราเป็นผู้รับสารเนี่ยเราฟังเนี่ยนะครับเราจะใช้หลักการไหนในการจับประเด็นที่เขาพูดแบบโอ้ยาวมากนะเราต้องมีทักษะในแง่ไหนในมุมไหนบ้าง อันเนี้ยคือจุดที่ครูวิติเตรียมพร้อมมาให้น้องๆทุกคนได้ทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะจ๊ะโอเคไหมครับ เนี่ยรู้แล้วว่าจุดสำคัญนี้มันมีความสำคัญอย่างไรเนาะนะครับที่จริงแล้วคำว่าจุดสำคัญประเด็นสำคัญ หรือว่าเรื่องสำคัญในน้องๆจ๋าเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดน้องๆเจอในสื่อต่างๆเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะมีคำว่าใจความหลัก นะนอกจากเขาว่าใจความสำคัญเนี่ยอาจจะมีเขาใจความหลัก ประเด็นหลัก หรือแม้กระทั่งคำว่า ประเด็นสรุป มันก็คืออันนี้เลยครับเป็นเนื้อหาที่ครูติจะนำเสนอในวันนี้เลยนะฮะในลองทวนพร้อมกันอีกหนึ่งรอบสิครับถ้าเกิดเราเจอคำว่าสำคัญ จะขึ้นต้นด้วยประเด็นสำคัญสาระสำคัญละใจความสำคัญ ทำนองแล้วมาแล้วนะ <laughs> ประเด็นสำคัญสาระสำคัญใจความสำคัญหรือประเด็นหลักก็ได้นะครับมีคำว่าหลักก็ได้หรืออีกคำหนึ่งเมื่อกี้คุ้นไหม สรุปจ้านะครับหลักสำคัญสรุปเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการวาง keyword นะครับโดยเราสามารถใช้ทักษะเดียวกันได้เลยน้องๆจ๋านะครับนะครับใช้วิธีการฟังนะครับใช้วิธีการดูนะครับเพื่อจับจุดสำคัญนะครับในหลักการต่อในหลักการเดียวกันต่อจากนี้ไปได้เลยเนี่ยครูจะสอนแล้วนะคะเดี๋ยวเริ่มแล้วนะพร้อมหรือยังนะเดี๋ยวแน่นอนว่ามีคำถามเหมือนเดิมเดี๋ยวมีตัวอย่างคำถามมาให้เหมือนเดิมคิดกันสดๆตรงนี้เลยโอเคไหมครับ นะฮะหลายคนร้อนความรู้เหลือเกินนะครับอ่ะอันดับแรกครับน้องๆจ๋านะครับสิ่งที่เราเรียกว่ามันสำคัญเนี่ย เรียกว่าเป็นจุดหลักของเราเนี่ยนะครับน้องๆลองเอางี้ดีกว่าลองถามตัวเองนิดนึง ก่อนเริ่มเรียนถามตัวเองก่อน ว่าทุกวันเนี้ย อะไรสำคัญกับเรา นะฮะทุกวันนี้เราทำอะไรเป็นสำคัญนี่นะครับหรือว่าเราคิดถึงอะไรเป็นสำคัญ คำตอบที่ทุกคนจะได้มาอาจจะไม่เหมือนกันหรืออาจจะเหมือนกันก็ได้แต่ครูตีรู้เลยครูตีเดาได้เลยว่า สิ่งที่หนูตัดสินได้ว่ามันเป็นจุดสำคัญของเรานะครับมันเป็นความคิดที่มันสำคัญกับเราคือมันต้องเป็นสิ่งที่เรา ทำบ่อยๆถูกไหมฮะ เจอบ่อยๆกระทำบ่อยๆย้ำคิดย้ำทำวนไปวนมาโอ้นะครับทุกวันนี้สิ่งสำคัญกับครูตีแล้วกันดูหน้าครูสิสิ่งสำคัญของครูตีคือ <laughs> บางคนตอบเงินเลยนะไม่ใช่ลูกนะนักเรียนค่ะนะฮะพวกที่สอนนักเรียนทุกวันเลยนะครับถ่ายทอดความรู้ทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นการสอนการเป็นวิทยากรนะครับการให้ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของครูแล้วถูกหรือไม่นะเงินนี้ไม่เอาค่ะเป็นเรื่องรองเนาะ <laughs> นะครับโอเคนะครับหลายคนได้คำตอบใช่ไหมว่าอะไรสำคัญกับเรานะฮะเราก็ใช้หลักการในการดูว่าสิ่งที่ทำซ้ำๆเนี่ยทำบ่อยๆเนี่ยสิ่งนั้นแหละครับเนี่ยเราสามารถเอามาตัดสินจุดสำคัญจุดหลักได้เลยทีนี้กลับมาที่ตรงทักษะในการฟังการดูการชมอย่างไรให้ได้เนื้อเรื่องสำคัญให้ได้ประเด็นหลักประเด็นสรุปนะครับมาจากการอ่านครั้งนั้นจากการฟังครั้งนั้นจากการรับสารครั้งนั้นจุดแรกครับน้องๆจ๋านะครับ การจับใจความจากเรื่องที่เราฟังเนี่ยนะครับบางครั้งใจความนั้นหรือว่าข้อความนั้นมันยาวมากโอ้โหจับไม่ได้เลยครูตีขานะครับพูดยาวมากเหลือเกินหนูไม่รู้จะจับตรงไหน ลองฟังหลักการนี้ดูนะครับแล้วก็ลองนำไปใช้กันต่อนะครับจุดแรกครับน้องๆจ๋านะครับจุดสำคัญจุดแรกเลยนะครับที่เราต้องยึดในขณะที่ฟังและขณะที่ชมที่ดูในสื่อนั้นอยู่นะครับเราต้องมีความตั้งใจ คำว่าตั้งใจแหละเป็นคำที่แบบ มันช่างกินใจเหลือเกินตั้งใจคือตั้งใจมีสติมีสมาธิในเนื้อหานะครับในสิ่งที่ผู้ถ่ายทอดสารครั้งนั้นกำลังสื่อกับเราอยู่นะครับใจจดจ่อนะครับคิดตาม นะครับคิดตามนะครับคำนวณตามประมวลผลตามนะครับเหมือนคุณตีพูดครั้งนี้นะครับน้องทุกคนต้องคิดตามแล้วแหละเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าตั้งใจนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับการไม่ต้อง มี สิ่งแวดล้อมที่มันรบกวนเราเงี้ยนะครับมือถือนะครับ ของกินอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจจะหยุดตรงนั้นไปก่อนนะครับตั้งใจคือต้องจดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่ณขณะนั้นนะครับอันที่2ครับนอกจากเรามีความตั้งใจนะครับเราโฟกัสจุดนั้นเป็นหลักแล้วเราจะต้อง ทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจเนื้อหาทีละลำดับ ทีละ step ไปนะฮะเขามาเล่าเรื่องนิทานให้เราฟังแล้วก็คิดเหตุการณ์ไปทีละตอนทีละตอนทีละตอนนะครับใช่ไหมครับคำว่าทีละตอนลำดับขั้นตอนนี่คือเราต้องทำต่อเนื่องไม่ใช่เลือกฟังแค่ช่วงเหตุการณ์นี้แล้วก็ไปฟังช่วงท้าย นั่นคือไม่ได้ใจความสำคัญแน่นอนใช่ไหมครับอันนั้นเขาจะได้แค่ประเด็นย่อยๆเขาเรียกว่าการวิเคราะห์ดูแค่บางประเด็นใจความสำคัญของเราไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราต้องเอาเนื้อหาทั้งหมดมารวมกันนะครับทุกขั้นตอนเอามาทีละตอนทีละตอนไปใช่ไหมครับเนี่ยคือส่วนที่2คือการฟังเนื้อเรื่องตามลำดับเนี่ยถ้าเป็นการเล่าเรื่องเล่านิทานก็ดูตามเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์แต่ละช่วงเวลานั่นเองถูกไหมครับ นะครับตั้งใจแล้วนะฟังตามลำดับแล้วนะอันที่3ไปเลยครับเนี่ยฟังแล้วก็แยกแยะให้ออกนะครับฟังคิดไปและแยกแยะให้ออกว่าอะไรคือจุดหลัก อะไรคือจุดขยายนะครับเอาง่ายคืออะไรเป็นจุดเน้นอะไรเป็นพลความหรือความขยายนั่นเองนะครับครูตี๋ขอเสริมให้นิดนึงตรงนี้ครับ จุดเน้นหรือจุดสำคัญเนี่ย เหมือนที่ครูตี๋เกริ่นตอนต้นชั่วโมงเมื่อสักครู่ต้นคาบเมื่อสักครู่ว่า ถ้าอะไรมันสำคัญมันหลักจริงๆเนี่ยเราจะทำบ่อยเราจะคิดบ่อย เหมือนกันน้องๆลูก อะไรมันสำคัญอะไรมันเน้นจริงๆเนี่ย ผู้เขียนผู้พูดผู้แสดง เขาจะย้ำในเรื่องนั้นประเด็นนั้นบ่อยๆนี่คือหลักการง่ายๆเลยครับน้องๆสามารถพิจารณาได้นะครับนะครับนักข่าวมารายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์หนึ่ง เขาพูดถึงเหตุการณ์อะไรพูดถึงบุคคลไหนบ่อยๆพูดถึงสถานการณ์ไหนหลายๆครั้งนั่นคือจุดหลักของเขาเรื่องเน้นเรื่องสำคัญของเขาเข้าใจไหมครับ ส่วนอะไรเป็นรายละเอียดย่อยเป็นการยกตัวอย่างเนี่ยเช่นประกอบไปด้วย อันเนี้ยไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่จุดสำคัญแล้วอันนี้เขาเรียกว่าพลความเป็นส่วนขยายเข้าใจไหมครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเราอ่านไปเราฟังไปเราชมไปเราต้องดูจุดสำคัญที่เขาเน้นบ่อยๆนะอะไรเป็นตัวอย่างเป็นการแตกแขนงมาเสริมมาอันนั้นไม่ใช่จุดสำคัญแล้วไม่ใช่จุดเน้นแล้วนะครับ ต่อไปครับจุดที่4ของเราคือทุกครั้ง นะครับที่เราฟัง นะครับที่เรารับชมนะฮะ เราอยากจะทำความเข้าใจได้แบบเน้นจุดสำคัญได้โดยครั้งเดียวจบนะฮะ เราต้องบันทึกถูกไหมครับ เนี่ยต้องมีการบันทึกมีการจดลงไปด้วยนะครับซึ่งการจดตรงนี้น้องๆจ๋าเนี่ยเราอาจจะไม่ทันหรืออาจจะจดไม่ทันทุกคำพูดของเขาแต่ให้เราจดเป็นภาษาเราเข้าใจไหมครับการบันทึกเป็นภาษาเราเนี่ยมันแสดงให้เห็นรู้ว่าแสดงให้รู้ว่าเฮ้ย ฉันเข้าใจสิ่งที่เขาสื่อจริงๆนะเว้ยและฉันสามารถถ่ายทอดเป็นตัวอักษรเป็นลายมือเป็นความคิดเป็นคำพูดฉันได้เนี่ยถ้าเกิดน้องๆอยากลองพิสูจน์ว่าเราเข้าใจอะไรจริงหรือเปล่าเนี่ยเราสามารถถ่ายทอดผ่านการเขียนเป็นคำพูดตัวเองได้เลย ซึ่งคำพูดเนี่ยมันต้องเหมือนเดิมเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราฟังมานะครับไม่ใช่คำพูดเรื่องอะไรไม่รู้ฟังเรื่องนี้มาเขียนเป็นเรื่องนี้อันนั้นก็ไม่เกี่ยวนะครับคือภาษาเรามันต้องมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรารับฟังรับชมมานะครับเข้าใจไหมครับ นี่คือ4หลักการเน้นๆเลยทำให้เราสามารถจับจุดสำคัญของเรื่องที่ฟังเรื่องที่รับชมมาได้ นะทันไหมคะทันไหมคะน้องๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขอพูดง่ายๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับจุดแรกคือต้องตั้งใจก่อนเลยนะครับมีสมาธิมีสตินะครับ2ครับเราต้องฟังเรื่องอ่านเรื่องนะครับ ชมเรื่องนะครับตามลำดับนะครับอย่าเลือกชมแค่ตอนใดตอนหนึ่งอย่าเลือกฟังแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ3ครับเลือกดูจุดที่เขาเน้นเขาเก่าซ้ำเก่าย้ำเก่าวนเก่าถึงบ่อยๆอะไรเป็นตัวอย่างอะไรเป็นข้อความเสริมไม่ใช่จุดสำคัญแล้วนะครับและก็สุดท้ายเลยบันทึกไว้ด้วยที่สำคัญต้องบันทึกเป็นคำพูดเราเป็นความคิดเราแต่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ฟังมาเรื่องที่ชมมาด้วยนะครับนี่คือหลักการ4อย่างเน้นๆนะครับที่เราสามารถจับจุดสำคัญนะครับของสารที่เราฟังที่เราชมมานั่นเองน้องๆเนาะนะครับ พอเริ่มจะออกบ้างหรือยังฮะเริ่มจะออกหรือยังลูกโอเคนะครับบางคนอ๋อ นะคะ <laughs> ไปต่อดีกว่านะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เมื่อเรารู้หลักการอ่านเพื่อได้จุดสำคัญมาแล้ว มีเพิ่มเติมปัจจัยเพิ่มเติมครับนะปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า มีส่วนช่วยนะครับมีส่วนช่วยให้เราได้จุดสำคัญง่ายยิ่งขึ้นเอาง่ายคือเป็นหลักการเสริมนะครับเป็นเทคนิคเพิ่มเติมเสริมครับเป็นปัจจัยเสริมนะครับคือนอกจากเราทำตามหลักการ4ขั้นตอนแล้วเนี่ยนะครับเราต้องมีส่วนประกอบเสริมด้วยนะครับเพื่อให้การอ่านครั้งนั้นได้จุดสำคัญมาได้อย่างรวดเร็ว นะครับมาได้จุดสำคัญมาได้อย่างแม่นยำและก็ตรงจุดที่สุดเลยนะครับอ่ะไปดูกันนะครับหลักการเพิ่มเติมของเราคือ เราต้องสนใจในสารนั้นก่อนจิตใจเรา เลือกจะฟังเรื่องใดเราเลือกจะเสพข่าวไหนเราต้องมีความสนใจจิตใจต้องเปิดรับในเรื่องนั้นก่อนเราไม่อคติเรื่องนั้นนะน้องๆนะถูกไหมครับ เช่น หนูสนใจเรื่องการแต่งหน้าเรื่องความงามเราก็ไปเลือกฟังข้อมูลไปเลือกเสพสารที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องบิวตี้ความงามการเขียนคิ้วเขียนตาโอ้โหจะให้ผู้หญิงที่แบบว่าไม่สนใจในเรื่องของ ฟุตบอลเรื่องการซ่อมรถจักรยานยนต์ไปนั่งฟัง หนูจะได้ความรู้ไหมลูกได้นะแต่อาจจะได้ปุ๊บลืมปั๊บเลยใช่ไหมครับจุดสำคัญเรื่องนั้นก็คืออาจจะไม่อยู่ติดกับเราไปนานเพราะฉะนั้นการเลือกฟังในสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้วเป็นพื้นเดิมอยู่แล้วมันจะทำให้สารนั้น เข้าถึงแก่นแท้ของความเข้าใจเรานะลูกนะนะครับนี่คือจุดที่1นะครับเทคนิคเพิ่มเติมในการอ่านในการฟังและก็ในการรับชมสารนะครับ2ครับสมาธิจ้าอย่าหลุดนะน้องๆนะเราสนใจเรื่องนั้นจริงเราย่อมมีสมาธิมากกว่าเรื่องอื่นด้วยนะครับ เช่นครับ ดูหน้าครูครูสนใจวิชาภาษาไทยมาก ครูพี่ตี๋ก็เลยโอ้โหนะครับเขามีสัมมนาภาษาไทยที่ไหนครูตี๋ก็ต้องเข้าไปนั่งฟังนะครับไปร่วมสัมมนาครั้งนั้นน้องๆอาจจะสนใจในเรื่องของการทำอาหารก็เลือกเรื่องที่เกี่ยวอาหารมานั่งฟังมาชมไปและสมาธิเราก็จะได้ตั้งมั่นมากขึ้นในเรื่องนั้นๆด้วย นะครับ สามครับมีมารยาทน้องๆจ๋าอันนี้ย้ำกันทุกรอบเลยเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการฟังการชมเท่านั้นนะครับการพูดด้วยนะครับหนูอยู่ต่อที่ประชุมชนค่ะน้องๆนะครับในที่ชุมชนที่สังคมหมู่มากเนี่ยนะครับมารยาทเป็นสิ่งที่เราพึงมีเสมอนะครับและถ้าหากว่ามารยาทจากการฟังเนี่ยนะครับมันช่วยให้หนูได้ใจความสำคัญจริงเหรอคะจริงสิลูกเรามีมารยาทคนอื่นมีมารยาทนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราคือเราสามารถเก็บนะครับเก็บสาระเก็บใจความเก็บเนื้อเรื่องได้อย่างดีเลยถ้าเกิดหนูฟังอยู่หนูมีสมาธิดีหนูมีมารยาทนะครับแต่คนอื่นข้างๆมารยาทไม่มีแล้วนะครับสิ่งนั้นมารบกวนเราแล้วหลุดไหมลูกหลุดไหมฮะหลุดแน่นอน จะได้ใจความสำคัญอยู่แล้วเนื้อหาจะครบถ้วนอยู่แล้วอ๋อนะครับมีคนมารบกวนมาเอามือมาสะกิดเราอย่างเงี้ยหลุดทันทีนะเพราะนี่คือจุดที่3ที่เป็นตัวเสริมทำให้การอ่านของเราเกิดประสิทธิภาพและก็ได้ใจความสำคัญมาได้อย่างง่ายดายนะคะ ยังไม่หมดนะครับน้องๆ จุดที่4ครับความพร้อมของใจคำว่าความพร้อมของใจอันนี้ครูตี๋ย้ำเลยนะว่าทุกครั้งเวลาหนูไปฟังไปชมอะไรเนี่ยถ้าใจหนูไม่พร้อมหนูอย่าไปลูก แฟนเพิ่งบอกเลิกหนูจะไปนั่งดูละครตลกอ๋อ หนูจะได้อะไรคะลูกหนูร้องไห้ใส่การ์ตูนเหรอคะลูกหาไม่ได้เพราะฉะนั้นจิตใจต้องพร้อมเอาง่ายคือเราต้องไม่คิดไม่วิตกในสิ่งที่แบบ มารบกวนจิตใจเรานะครับไม่ร้องไห้ฟูมฟายก่อนหน้านี้หรือไม่เครียดก่อนหน้านี้จิตใจปลอดโปร่งสบายมีความสุข happy ไปฟังอะไรก็เคลิบเคลิ้มตามนะสิ่งที่เขาพูดมาถูกไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าความพร้อมทางด้านจิตใจของเรานะครับก็คือเอาง่ายๆจิตใจแบบ นิ่งแล้ว รับฟังอะไรรับชมอะไรก็รู้เรื่องนะถึงมีการแบบตอนเด็กๆหนูต้องเคยมาเลยลูกนั่งสมาธิก่อนเรียนเคยไหม นะครับในสมัยรุ่นครูตี๋ไม่ใช่คำว่ารุ่นครูตี๋ยุคครูตี๋ลูกนะฮะดูนานไหมลูก <laughs> คุณครูโรงเรียนเนี่ยให้นั่งสมาธิก่อนเรียนทุกคาบเลยลูกเพื่อเป็นการให้จิตใจสงบนิ่งแล้วก็สามารถรับความรู้จากท่านคุณครูได้อย่างดีเลยนะครับ และขอเพิ่มนิดหน่อย ถ้าใจพร้อมกายไม่พร้อมก็ไม่ได้นะลูกกายต้องพร้อมด้วยนะครับไม่บาดเจ็บไม่แบบปวดท้องไม่ปวดหัวก่อนเข้าฟังก่อนเข้าชมต้องพร้อมกายนะครับใจก็ต้องคู่กันด้วยน้องๆถูกไหมครับอันนี้ครูตี๋เขาเรียกว่าความพร้อมทั้งกายและใจแล้วกันนะเพื่อเราได้เข้าใจได้อย่างครบถ้วนนะครับจุดสุดท้ายจ้านะครับในเรื่องของการทำให้เรามีความสามารถในการฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นคือ ประสบการณ์ คำว่าประสบการณ์คือเรื่องเนี้ยที่เราจะเข้าฟังเนี่ย เราเคยผ่านเราเคยเจอมาแล้วน้องๆนะครับ นะครับยิ่งใครที่มีประสบการณ์แบบ เต็มที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผ่านสถานการณ์จริงมาแล้วเมื่อไปรับฟังเพิ่มเติมมันจะทำให้ข้อมูลนั้นอะ เข้าส่วนประสาทเราได้อย่างดีเลยเข้าใจได้อย่างแบบรวดเร็วคนอื่นนะครับเอาง่ายๆเลยครับน้องๆไม่ต้องคิดเยอะครับสมมติเรามีประสบการณ์ทางการเล่นกีฬาอยู่แล้วเงี้ยเราชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว เป็นนักกีฬาโรงเรียนอยู่แล้วนะเราไปฟังเทคนิคเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับนักกีฬาการเล่นฟุตบอลจากนักกีฬาทีมชาตินะครับมีโอกาสได้ไปเข้าฟังเกี่ยวกับโค้ชทีมชาติมาให้ความรู้เรา ประสบการณ์ตรงนี้จะทำให้เราสามารถต่อยอดความรู้ที่เราไปฟังขณะนั้นได้ดียิ่งขึ้น เข้าใจไหมครับนี่คือตัวเสริมครับตัวเสริม5ตัวของเราปัจจัยเสริมเพิ่มเติมทำให้การฟังการชมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเอาง่ายๆฟังและก็ชมและก็ดูได้เข้าถึงแก่นหลักของเรื่องนั้นสาระหลักสาระสำคัญของเรื่องนั้นนะครับสนใจ นะครับสมาธิ มีมารยาท ใจต้องพร้อมกายต้องพร้อมแล้วก็ประสบการณ์มาก่อนหน้านี้แล้ว5อย่างนี้นะครับน้องๆคุณคิดว่าหนูน่า จะพอเข้าใจบ้างแหละนะน่าจะพอรู้แล้วว่าเฮ้ยนะครับเราจะฟังเรื่องนี้ได้มีประสิทธิภาพเราต้องเป็นเรื่องที่เราสนใจมาก่อนนะเอาง่ายๆคือเราสามารถนำไปปรับใช้ต่อได้แน่นอนใช่ไหมฮะนะครับการที่หนูเนี่ยนะครับจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าสมมติครูตี๋สอนหนูครั้งเนี้ยครูให้ความรู้หนูครั้งเนี้ยนะครับแล้วหนูจะเข้าใจที่ครูตี๋พูดหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันต้องมีอะไรมาพิสูจน์ลูกคำถาม <laughs> อยากรู้คำถามหรือยังจ๊ะเดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายคาบแล้วกันเนาะนะครับขออีกหนึ่งหัวข้อแล้วกันขออีกหนึ่งอย่างแล้วกันที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนประกอบของ การฟังการชมนะครับเพื่อให้เราเกิดความเขาเรียกว่าสำเร็จเกิดประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นนะครับก็คือ รายละเอียดของมารยาท อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้อหานะครับแต่เป็นเรื่องของตัวมารยาทในขณะที่เราฟังในขณะที่เรา รับชม นะครับให้ได้ใจความสำคัญกลับมานะครับให้ได้จุดสำคัญกลับมานะครับเราจะมีมารยาทในลักษณะไหนบ้างพูดมารยาทขึ้นมาปุ๊บ ทุกคนคะมันแทบมีทุกทักษะทางภาษาไทยเลยนะฮะพูดฟังอ่านเขียนทุกอย่างมารยาทเกี่ยวข้องเสมอเด็กๆลูกนะครับทีนี้เราไปดูซิว่ามารยาทตรงนี้นะครับเมื่อเรารู้หลักการมารยาทแล้วนะครับเราจะสามารถทำให้เราอ่านให้เราฟังแล้วก็ชมได้จุดสำคัญจริงหรืออันแรกลูกนะครับกระตือรือร้นหน่อยจ้ะตั้งใจกระตือรือร้นคำว่ากระตือรือร้นคือมีความพร้อมที่จะอยากรู้ในเรื่องนั้นครูตีหนูเคยฟังมาแล้วหนูไม่สนใจไม่ได้หนูฟังมาแล้วถึงแม้หนูเคยฟังมาแล้วแต่ว่าเรื่องเนี้ยคนถ่ายทอดเป็นคนใหม่นะครับเป็นวิทยากรท่านใหม่หรือว่าเป็น จากงานอีกงานหนึ่งนะครับแน่นอนครับเนื้อหานั้นก็จะถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบที่ต่างกันเพราะฉะนั้นครับเชื่อครูตีลูกนะครับหลักการเนี้ยหนูต้องเปิดใจกระตือรือร้นในเรื่องที่หนูจะเข้ารับฟังเข้ารับชมเป็นอันดับแรกก่อนเลยจิตใจต้องกระตือรือร้นก่อนนะใจต้องไงพร้อมเว้ยอย่างงี้นะคะห้ามทำใจแบบโอ้โหห่อเหี่ยวอ่อนล้าเหลือเกินไม่เอาดีกว่านะฮะไม่ได้แค่คิดก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอใจก่อนขอใจกระตือรือร้นก่อนนะครับสองครับแสดงความสนใจจ้ะน้องๆขณะฟังขณะชมเนี่ย นะครับหนูรู้หรือไม่การแสดงสีหน้าท่าทางอากัปกิริยาของพวกเราของผู้รับสารอย่างเราเนี่ย นะครับแสดงความสนใจของเราเนี่ยมันมีผลต่อการพูดมีผลต่อการสื่อสารของผู้ส่งสารนะลูกหนูทำหน้าแบบยิ้มแย้มขณะฟัง เห็นไหมคนพูดบนเวทีท่านก็อุ้ยฉันพูดดีว่ะเขาประทับใจฉันว่ะใช่ไหมลูกแบบนี้ไงนะถือเป็นสิ่งที่เราควรกระทำด้วยเขาเรียกว่าแสดงความสนใจยิ้มทำแบบหน้ากรุ้มกริม นะครับแบบตาจ้องตานะครับแบบเรามองไปที่สายตาของผู้พูดของผู้แสดงเลยเนี่ยนะถือเป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้ผู้แสดงเขาถ่ายทอดออกมาได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นถูกไหมครับนะตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับมีมารยาทถ้าเกิดเป็นมารยาทอีกจุดหนึ่งคือ ในกรณีเราไปฟังในที่คนมากมันพูดที่เกินไปแล้วว่าเราไปฟังในห้องประชุมเราไปฟังในที่ชุมชน มารยาทตรงนี้ขอให้เราให้เกียรติทั้งคนพูดบนเวทีคนแสดงบนเวทีแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับอันนี้พูดไปแล้วนะน้องๆนะสามารถนำมาปรับใช้ในหัวข้อนี้เพิ่มเติมได้เลยก็คือมารยาทต่อส่วนรวมนะครับทั้งตัวผู้ส่งสารแล้วก็ผู้เข้าร่วมรับสารกับเราด้วย นะครับ สำรวมกิริยานะครับอันนี้คงไม่ต้องขยายความกันแล้วนะ นะครับสำรวมกิริยาคือนั่งฟังด้วยความตั้งใจมือไม้ไม่ยกนะครับไม่เดินออกเข้าห้องบ่อยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วอาหารครับเครื่องดื่มอาหารการกินถ้าเกิดหน้าห้องไหนเขาติดป้ายไว้ชัดเจนกฎกติการะเบียบการใช้ห้องประชุมการเข้าร่วมประชุมหรือการเข้าร่วมสัมมนาต่างๆไม่อนุญาตให้นำอาหารไม่อนุญาตให้นำสิ่งที่แบบ จะไปเกิดเขาเรียกว่าดีเกิดผลกระทบหรือว่าเกิดผลเสียต่อผู้เข้าร่วมครั้งนี้เราก็ไม่ควรฝ่าฝืนเขานะครับเราก็ไม่ควรนำเข้าไปน้องๆนะครับคุณตีขาแล้วโรงหนังทำไมหนูนำเข้าไปได้ลูกค้าอันนั้นนะครับมันเป็นเพื่อความบันเทิงไม่ใช่เพื่อความไปจับใจความสำคัญเหมือนเรานะฮะไม่ใช่แนววิชาการเหมือนเรานะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วนะครับแทบทุกงานถ้าเป็นเรื่องการพูดการส่งสารเพื่อเป็นการสื่อความรู้ถ่ายทอดความรู้เราเมื่อที่ไปรับความรู้ไปรับจุดสำคัญ เราก็ต้องเน้นจุดหลักคือไปเอาความสำคัญไปเอาเนื้อหาจริงๆไม่ใช่ไปเพื่อความบันเทิงกินอาหารไปฟังไป no ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับน้องๆจ๋านี่คือมารยาทเบื้องต้นของการเข้าไปร่วมฟังร่วมรับชมนะครับเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุดในการฟังและก็ชมอย่างไรได้ใจความสำคัญได้เนื้อหาสำคัญได้ประเด็นหลักหรือประเด็น สรุปกลับมาได้เข้าใจไหมครับ นะครับเอาง่ายคือหัวข้อนี้นะครับเราทำยังไงก็ได้นะครับให้เราเข้าไป เป็นส่วนหนึ่งของการเสพสารรับสารครั้งนั้นจากการฟังจากการชมแล้วได้เข้าใจใจความสำคัญที่แท้จริงของสารของข้อมูลชุดนั้นโอเคไหมครับน้องๆนะครับเอาละ เนื่องจากเป็นเรื่องการฟังนะครับเรื่องการชมนะครับการดูนะครับเดี๋ยวคุณวิติอาจจะต้องพูดให้น้องๆน้องๆค่ะข้อความเนี้ยบทความเนี้ยนะครับ คุณวิติอาจจะ ไม่ได้ให้น้องๆอ่านนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นในหน้าจอหรือว่าเอกสารเราจะไม่มีนะแต่น้องๆเขาเรียกว่าเป็นการฟังจากคุณวิติพูดเลยตรงๆเลยนะครับและน้องๆลองดูสิว่าข้อความที่คุณวิติกล่าวเนี่ย ที่คุณวิติพูดมาเนี่ย ใจความสำคัญหรือประเด็นสำคัญจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะคะเดี๋ยวคุณติพูดเสร็จนะครับเดี๋ยวน้องลองคิดไว้ในใจก่อนเนาะนะครับแล้วพอคุณติเฉลยออกไปเนี่ยตรงตามที่เรา คิดไว้ไหมประเด็นสำคัญนี่มันเข้าข่ายเราสักนิดหรือเปล่าวะเราได้คะแนนตรงนี้ไหมอ่ะเราเกิดผลสัมฤทธิ์จากการฟังเพื่อจับจุดสำคัญไหมโอเคไหมครับพร้อมไหมจ๊ะน้องๆจ๋า นะครับไม่ยาวไม่ยาวเอาสั้นๆเอาสั้นๆอ่ะนี่ครับอ่ะ เดี๋ยววิจะขออนุญาตอ่านใจความสั้นๆสักสองบรรทัดให้น้องลองฟังตั้งใจฟังยึดหลักการที่เรากล่าวสักครู่ไงที่เราทำความเข้าใจพร้อมกันเมื่อสักครู่ไง นะคะใช้หลักการนั้นแล้วลองประมวลดูซิว่าใจความสำคัญจากเรื่องที่ฟังต่อไปนี้ เกี่ยวกับอะไร นะครับลุยนะลุยนะลุยนะ ไปเลยดีกว่านะครับอ่ะ ประเพณีสงกรานต์ เป็นประเพณี ที่ยึดถือปฏิบัตินะครับมาตั้งแต่โบราณ ในอดีตนั้นประเพณีสงกรานต์มีขึ้นเพื่อเป็นการ แสดงถึงความ กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ โดยการใช้น้ำ รดน้ำดำหัวขอขมาผู้มีพระคุณ ปู่ย่าตายายและก็พ่อแม่ รวมถึงบุคคลสำคัญต่างๆในครอบครัว แค่นี้ครับ แค่นี้เราไม่ต้องคิดมากแล้ว เด็กๆครับน้องๆครับหนูสังเกตไหมลูกหนูจับใจความทันไหมลูกว่าที่ครูตีกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเอาง่ายๆเลยอะประเด็นที่ครูตีกล่าวย้ำที่สุดบ่อยที่สุด ทุกคนต้องคิดเหมือนครูทุกคนต้องฟังครูตีทันคือเรื่องอะไรฮะ <laughs> สงกรานต์บ้านเราใช่ไหมคะใจความสำคัญต้องมีคำว่าประเพณีสงกรานต์เกี่ยวข้องแน่นอนถูกหรือไม่นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่คิดคำตอบเกี่ยวกับเรื่องที่ครูตีกล่าวเมื่อสักครู่ที่ครูตีอ่านเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมีคำว่าประเพณีสงกรานต์อยู่หนูเริ่มมาถูกทางแล้ว นอกจากประเพณีสงกรานต์แล้วยังมีประเด็นไหนอีกครับเรื่องของการ ใช้น้ำ ต้องมีการใช้น้ำครับส่งน้ำอย่างเงี้ยรดน้ำดำหัวอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้2ประเด็นหลักๆเลยนะครับสงกรานต์เกี่ยวกับน้ำถ้าใครคิดใน2เรื่องนี้อยู่ในหัวเราตอนนี้ หนูเข้าใจแล้วหนูเริ่มมาถูกทางในเรื่องของการฟังการดูการชมเพื่อจับใจความสำคัญแล้วนะครับทั้งน้องได้มีโอกาสนะครับได้อ่านบทความหรือว่าได้ฟังได้ยินบทความในสื่อต่างๆเนี่ยน้องๆลองใช้หลักการเหล่านี้นะครับนะไปประมวลผลดูซิว่าประเด็นหลักประเด็นสำคัญประเด็นสรุปนะครับที่เราฟังในสารนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถกลั่นกรองแล้วก็เข้าใจในใจความสำคัญเขาได้หรือไม่ นะครับ โอเคนะครับครูตีหวังว่านะครับในเทปนี้เนื้อหาตรงนี้น้องๆน่าจะพอเข้าใจแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงนะครับในเรื่องการดูใจความสำคัญตรงนี้นะในการฟังใจความสำคัญในการชมและก็ประมวลผลเป็นประเด็นสำคัญประเด็นหลักกลับมานะครับโอเคครับนะครับและก็ในเทปนี้นะครับในเนื้อหาสาระภาษาไทยในเรื่องนี้ครูตีก็น่าจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไว้พบกันในครั้งต่อไปนะครับสาระดีๆกับภาษาไทยใครก็ได้มีพร้อมเสิร์ฟให้พวกเราเสมอนะครับติดตามรับชมในตอนต่อไปได้นะครับวันนี้ครูวิติลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับน้องๆจ๋า สวัสดีครับ